สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันกับกรุณาอาชาเจริญค่ะ ก่อนที่เราจะเองจะอธิษฐานด้วยกัน กรุณาอยากจะพูดคุยกับพี่น้องสักนิดนึงนะคะ เมื่อช่วง เอ่อ สอง เอ่อ สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือในช่วงปีใหม่นี่เอง ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับ สมาชิกนะคะ แล้วก็มีน้องท่านหนึ่งนะคะ ก็บอกว่า New Year Resolution ของเขาเนี่ย คือเขามีความตั้งใจที่จะเฝ้าเดี่ยว เข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องมีความตั้งใจหรือเป้าหมายสำหรับปีนี้อย่างไรนะคะ ยังไม่สายเกินไปที่เลงจะตั้งเป้า ก็อยากจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเฝ้าเดี่ยวกับ Bible Before Breakfast นะคะ สักนิดหนึ่ง อยากที่จะหนุนใจว่าก่อนที่เราเองจะเปิดคลิปนี้นะคะ เราเองจะมีข้อพระคัมภีร์ที่ติดเอาไว้ตรงหน้าปกนะคะ อยากจะให้เราเนี่ยได้มีโอกาสอธิษฐานนะคะ เป็นการส่วนตัวก่อนนะคะ พี่น้อง ว่าเราเองมีสิ่งใดที่เราอยากจะพูดคุยกับพระเจ้า แล้วจากนั้นก็อ่านพระวจนะของพระเจ้านะคะ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ โอเค เราก็ค่อยเปิดคลิป เพราะว่าการเปิดคลิป เอ่อ มาฟังเลยทันที บางทีพี่น้องยังไม่ทันได้อธิษฐาน ยังไม่ทันได้เตรียมใจนะ ก็อยากจะหนุนใจว่าอธิษฐานเป็นการส่วนตัวก่อนนะ มีโอกาสอ่านพระวจนะของพระเจ้าเปิดดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปิดคลิปนี้ค่ะ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดาขอเริ่มต้นวันใหม่ วันนี้ด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่จะให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เข้าใจและรู้ถึงสิ่งที่พระองค์ปรารถนาจะตรัสกับข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ค่ะวันนี้นะคะ พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบแปด ค่ะ อยากที่จะให้พี่น้องได้มีโอกาสอ่านพระวจนะของพระเจ้าบทที่ ยี่สิบแปด เนี่ยทั้งบทนะคะ ถ้าหากว่ามีโอกาสฟังคลิปนี้จบแล้ว กลับไปอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เป็นบทที่ยาวพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นกรุณาเองจะขออ่านเพียงบางส่วน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ เก้า นะคะ จนถึงข้อที่ สิบสี่ ในวันนี้ หากท่านถือรักษาพระบัญชาของพระยาเวห์ พระเจ้าของท่าน และดำเนินตามทางของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะทรงตั้งท่านให้มั่นคงในฐานะชนชาติบริสุทธิ์ของพระองค์ ตามที่ทรงสัญญาไว้กับท่านด้วยคำปฏิญาณ แล้วประชาชาติทั้งปวงในโลกจะเห็นว่าท่านได้รับการขนานนามตามพระนามของพระยาเวห์ และพวกเขาจะเกรงกลัวท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานความเจริญรุ่งเรืองอย่างล้นเหลือแก่ท่าน ในเรื่องบุตรหลานลูกอ่อนของฝูงสัตว์และพืชผลจากแผ่นดิน ในดินแดนที่ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของท่านว่าจะยกให้ท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเปิดฟ้าสวรรค์ซึ่งเป็นคลังอันอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ ให้ฝนตก ให้ฝนตกในแผ่นดินของท่านตามฤดูกาล และจะทรงอวยพรงานทุกอย่างที่ท่านทำ ท่านจะให้หลายชาติกู้ยืม แต่ไม่ยืมจากใครเลย องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงกระทำให้ท่านเป็นหัวไม่ใช่หาง ถ้าเพียงแต่ท่านใส่ใจพระบัญชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งข้าพเจ้าแจ้งท่านในวันนี้ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ท่านจะอยู่เบื้องบนสุดเสมอ ไม่เคยอยู่เบื้องล่างเลย อย่าหันเหจากพระบัญชา ซึ่งข้าพเจ้าแจ้งท่านในวันนี้ไปทางขวาหรือทางซ้าย อย่าไปติดตามและปรนนิบัติพระอื่นใด ถ้าหากพี่น้องได้มีโอกาสอ่าน ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะคะ จะรู้ว่า ในบทนี้เนี่ยพูดถึงพระพรสำหรับการเชื่อฟัง โอ้โห เมื่ออ่านแล้วเนี่ยกรุณาชอบ ที่จะอ่าน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยแล้วก็ส่งให้เพื่อนในช่วงปีใหม่วันเกิด คือเป็นพรที่ ที่ดีมากๆนะคะ ทำอะไรก็เกิดผล เลี้ยงสัตว์ลูกหลานก็ดก พืชผลก็ ออกผลมากมายนะ เดินไปทางไหนก็พระพรเต็มล้น พี่น้องเราอ่านเมื่อสักครู่นี้เนี่ยหลายคนก็คุ้นเคยกับพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะคะ แล้วก็หลายคนก็ท่องจำได้ ดีไม่ดีท่องได้หนึ่งข้อ หรืออาจจะไม่ถึงข้ออาจจะเป็นช่วงวรรคเดียวคือเราจะเป็นหัวไม่เป็นหาง คุ้นๆกับ พระวจนะตอนนี้ไหมคะ เราชอบใช้กันมากเลยว่าโอ้เราเป็นคริสเตียนเรารักพระเรามีพระเจ้าอยู่ เราจะเป็นหัวไม่เป็นหางแล้วเราก็ท่องจำอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย พระพรตรงนี้เนี่ย มาพร้อมเงื่อนไขนะคะ มาพร้อมเงื่อนไขถ้าเราดูในในข้อสุดท้ายที่เราเพิ่งอ่านไปนะคะ ก็จะเห็นว่า ในข้อที่สิบสี่ อย่าหันเหจากพระบัญชา ซึ่งข้าพเจ้าแจ้งไว้ในวันนี้ไปทางขวาหรือทางซ้าย อย่าไปติดตามและปรนนิบัติพระอื่น พระเจ้าของเราสั่ง เราตรงนี้นะคะว่าให้เราเชื่อฟัง นะคะ พระวจนะของพระเจ้าที่มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ที่เราอ่านเป็นประจำฟังเป็นประจำทุกวัน อย่าหันไปทางซ้าย อย่าหันไปทางขวา อย่าไปติดตามพระอื่น หรือปฏิบัติพระอื่น เราอาจจะคิดว่าเราไม่มีพระอื่นใดนะ แต่ก็น่าอยากจะเสริมตรงนี้ว่า สิ่งใดที่เราเองฝากความไว้วางใจนอกเหนือจากกับพระเจ้า ก็เป็นเหมือนพระในชีวิตของเราเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเราจะ คาดหวังในเรื่องการงาน การเงิน หรือว่าหวังใจใน สิ่งอื่นใดที่ไม่ใช่พระเจ้านะคะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าพระพรของพระเจ้านั้น สวยงาม อุดมสมบูรณ์ ที่จะ พร้อมที่จะให้กับพี่น้องทุกคน ที่เชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้า อยากให้ปีใหม่นี้นะคะ พี่น้องทุกทุกท่านจะได้รับพระพรจากพระเจ้า เต็มเปี่ยม ล้นตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะไปทางไหน พระพรก็อยู่ที่นั่น ต้อนรับพี่น้อง ค่ะ แล้วก็ ถ้าหากว่าพี่น้องได้มีโอกาสที่จะอ่านพระวจนะของพระเจ้าต่อไปอีกนะคะ ในข้อที่สิบห้าจนถึงท้ายบท อยากฝากไว้พี่น้องไปอ่านเป็นการส่วนตัว พระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึงคำสาปแช่งสำหรับการไม่เชื่อฟังด้วยเช่นเดียวกัน เยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว พี่น้องบางคนอาจจะคิดว่า โอ้ ตอนนี้เราอยู่ในยุคพระคุณ พระเจ้าไม่ทำอย่างนี้หรอก ไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะคะ แต่ก็ เราเองก็มักจะยึดพระวจนะของพระเจ้า นะ บอกว่าเราเป็นหัวไม่เป็นหาง แต่เราไม่เคยพูดเลยว่านี่มันเป็น เอ่อ คำสัญญาในพระคัมภีร์เดิม เรามักจะยึดว่าอย่างไรพระเจ้าก็จะอวยพรเรา เช่นเดียวกันนะคะว่า คำสาปแช่งของการไม่เชื่อฟัง ก็อยากให้เราเองได้ทบทวน แล้วก็นำไปคิดพิจารณาดูสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ที่เราเองจะได้พระพรครบถ้วน และที่เราเองนั้นจะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตตลอดทั้งปีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดา ขอฝากสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ที่ข้าพระองค์นั้นที่จะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า และพยายามที่จะปฏิบัติ ตามสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัส เพื่อที่เราเองนั้นจะได้รับพระพรในทุกๆที่ที่เราไป และเพื่อที่เราเองนั้นจะระมัดระวังในการดำเนินชีวิต ที่จะไม่ก้าวพลาดไปจากน้ำพระทัยของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ขอฝากชีวิตเราแต่ละคนในวันนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับ Bible Before Breakfast ค่ะ สวัสดีค่ะ